สวัสดีครับพบกับ Dek Kanbin วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการรับสมัครแอร์ของสายการบิน Qatar Airways นะครับ ซึ่งมีประกาศรับสมัครเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหาครับ Dek Kanbin อยากจะชวนทุกคนมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับ Dek Kanbin นะครับผ่านเลขบัญชีธนาคารข้างหน้านี้เลยครับ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนะครับมีข่าวดีนะครับข่าวใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการรับสมัคร แอร์โฮสเตส นะครับ สจ๊วตของสายการบินอันดับหนึ่งของโลกนั่นก็คือสายการบิน Qatar Airways นะครับซึ่งก็มีใครหลายคนสนใจนะครับเป็นการรับสมัครออนไลน์นะครับให้เรากรอกใบสมัครรอบแรกนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของทางสายการบิน Qatar Airways ก่อนนะครับ ซึ่งรายละเอียดหรือคุณสมบัติจะมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1ครับอายุเราต้องไม่น้อยกว่า 21 ปีบริบูรณ์นะครับไม่จำกัดเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็สามารถสมัครได้นะครับสามารถส่งใบสมัครกรอกใบสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ2ครับไม่จำกัดส่วนสูงแต่เราต้องสามารถเอื้อมแตะให้ได้ถึง 212 cm นะครับสามารถเขย่งได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้เราแตะถึง 212 cm ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับไม่ว่าคุณจะสูงเท่าไหร่ก็ตามข้อที่3ครับการศึกษาสามารถใช้วุฒิม.6 สมัครได้เลยนะครับเป็นวุฒิขั้นต่ำนะครับหรือว่า High School นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เรียนปริญญาตรีจบแล้วก็สามารถใช้วุฒิปริญญาตรีได้ ข้อที่4ครับไม่เอาคะแนน TOEIC นะครับ การที่ทางสายการบินกาตาร์นะครับไม่เอาคะแนน TOEIC นะครับยื่นไปนะครับ ไม่ได้หมายความว่าสายการบิน Qatar Airways จะไม่เอาเรื่องของภาษาแต่ว่าทางสายการบินเขาจะมีข้อสอบของเขานะครับซึ่งเราต้องสามารถอ่านออกเขียนได้สื่อสารรู้เรื่องนะครับในระดับหนึ่งนะครับซึ่งแอดมินเชื่อมั่นว่ามันก็ไม่ได้ยากง่ายไปมากกว่า TOEIC เท่าไหร่นะครับ ข้อที่5ครับต้องสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะครับเหมาะกับการทำงานนะครับข้อที่6สามารถย้ายไปอยู่ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ได้ครับ เหมาะสำหรับใครที่กำลังอยากย้ายประเทศอยู่พอดีนะครับ ซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นก็มีแค่6ข้อนะครับง่ายๆดูเหมือนว่าใครก็สมัครได้นะครับในการส่งใบสมัครนะครับ ในการส่งใบสมัครเนี่ยเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ลิงก์เดี๋ยวแอดมินจะแนบลิงก์ไว้นะครับในคลิปนะครับเราสามารถเข้าไปนะครับกด Apply นะครับกด Accept แล้วก็กรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนทุกอย่าง อัปโหลด CV นะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลถูกต้องและครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับ จะมีอีเมลส่งเข้ามาหาเรานะครับและเราก็ทำตามขั้นตอนต่อไปจนเสร็จกระบวนการนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับซึ่งเรานะครับสามารถส่งใบสมัครออนไลน์นะครับภายใน 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับห้ามส่งช้าเด็ดขาดนะครับเผื่อทางกาตาร์เห็นว่ามีคนสมัครเยอะเกินไปแล้วอาจจะปิดรับสมัครก่อนกำหนดก็ได้นะครับซึ่งรอบนี้ก็เป็นการรับสมัครทั่วโลกนะครับไม่ได้สมัครแค่ในประเทศไทยและสำหรับใครที่ลงสนามนี้นะครับก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับได้ติดปีกและได้สมหวังในอาชีพการงานทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ Dek Kanbin ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ